สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบกะ เข้ามาเบิ่งค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งตัวเลขมาชมตัวเลขเด็ดเด็ดเด็กแม่นๆอยู่ในอ่างน้ำมนต์ มื้อนี้พามาอาศรมฤๅษีเณรนะคะพี่น้องค่ะ อ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่ อาศรมฤๅษีเณรธาตุพุทธคุณอยู่ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บางคนก็เคยไป ไหว้สักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภแล้ว ผู้ใดบ่เคยไป ผู้ใดอยู่ อ่า พื้นที่ห่างไกลจากจังหวัดอยุธยากะ ขอพรขอโชคขอลาภผ่านช่องเยวันพาส่องเลขได้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขในอ่างก็มีคือเก่าละค่ะหกโตลอยแดงจึงคืงอยู่จ้ะพี่น้องจ้า คันจับเป็นกลุ่มให้กับสองโตนี่ก็สามศูนย์สี่กับห้าเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อตามที่เยวันเห็นเก้ากับหกนี่ตัวเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้วนี่ก็ มีหนึ่ง กับเด็กเก้าเด็กหกนี่ก็ลอยอยู่นะคะนำกันนะคะพี่น้องค่ะศูนย์กับสองก็เกาะกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้โชคดีก็ จับถือก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะศูนย์สองงวดที่แล้วนี่เนาะจ้ะเนาะ เข้าเกือบทุกงวดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแต่ ไผสิจับถือจับบ่ถือ อันนี้ยายวันจับให้ หลักสามก็มีสาม สี่สามเก้าสามห้าสามเจ็ดแล้วก็สี่เก้าค่ะพี่น้องค่ะ ขันมักสามเนาะจ้ะเนาะ ขันมักหลัก เก้าก็ จับเอาเลยเด้อค่ะ พี่น้องสิเอาตัวใดตั้งมักตัวใดก็จับชุดได้เลย ได้เลขวิ่งตัวใดเด็ดตัวใดแม่นก็จับเอาค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ายายวันจับให้มันบ่ถูกใจมันบ่ชอบบ่เข้าตาก็เอา ตามที่พี่น้องถนัดเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าพี่น้องมักว่าเออศูนย์ยังอยู่ก็จับไปเลยจ้ะ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะหรือสิศูนย์หกก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ยายวันนำมันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ สำหรับมื้อนี้ ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอปู่ฤาษีพรหมเมธ อวยพรประสิทธิ์ประสาทให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็โชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอพรปู่ฤาษีพรหมเมธแล้วก็ขอพรกุมารทองเจ้าสัวเฮงค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอกุมารทองเจ้าสัวเฮงด้วยค่ะพี่น้องค่ะ รวยรวยรวยจ้า